จริงๆการจัดการขยะในชุมชนเนี่ยอาจจะเป็นโจทย์ยากของหลายหมู่บ้านนะครับแต่ก็ใช่ว่าจะทำไม่ได้นะครับมีตัวอย่างที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในตำบลหินเหล็กไฟอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับที่นอกจากจะสามารถปลุกจิตสำนึกให้กับคนในชุมชนได้แล้วก็ยังจัดการขยะได้อย่างเป็นรูปธรรมและแถมยังไปต่อยอดนำไปสู่การเป็นแหล่งเรียนรู้ได้อีกด้วยนะครับคุณสันสนีพลอยวิไลพาไปดูชุมชนต้นแบบแห่งนี้ครับ
ติดเชื้อมีอะไรบ้างตุ๊กตาเก่าหมอนเก่าเสื้อผ้าเก่าติดเชื้อหรือไม่เพราะว่า
การสร้างความเข้าใจให้ความรู้เรื่องของขยะแต่ละประเภทแก่ประชาชน
เวลาที่เขาเอาหมึกปรินเตอร์ ตัว ปากกาลูกลื่นปากกาเคมีขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่มาจากโทรศัพท์มือถือ
ทำให้ศูนย์การเรียนรู้การจัดการขยะมูลฝอยชุมชนบ้านหนองเหียง
นะซึ่งบางที่เนี่ยเขาขอรับบริจาคเพราะว่าในโทรศัพท์มือถือจะมี
ตำบลหินเหล็กไฟ อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นแหล่งเรียนรู้การจัดการขยะต้นแบบของการจัดการขยะชุมชนไร้ถัง
ทองคำประเภทหนึ่งซึ่ง มาเป็นชิ้นอย่างนี้เลยนะคะเราก็ จะส่งว่าเราจะรวบรวมเอามาทำ eco-brick แล้วก็เราจะทำห้องน้ำ eco-brick กันนะหรือทำพวก
มีไพรินเลืองอารามประธานศูนย์ ร่วมกับผู้ใหญ่ประทิวเรืองอาราม และคณะกรรมการหมู่บ้านเป็นผู้ริเริ่ม
ใช้ไม่ได้เป็นพิษแล้วก็ติดเชื้อที่เราให้ความรู้ไปสักครู่หนึ่ง
ซึ่งไพลินได้ทำหน้าที่เป็นอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้านหรือทสม.
พวกนี้เราก็พยายามเอาไปให้มัน บางผู้ประกอบการที่มันใช้ได้ก็สามารถนำไปปลูกผักปลูกพืชได้เป็นโครงการนะคะ
และยังได้รับรางวัลทสม. ดีเด่นระดับประเทศปี 2563 ด้านการจัดการขยะมูลฝอย
ไม่ต้องไปตรงนั้นมาตรงนี้เดี๋ยวมดแดงกัด
จุดเริ่มต้นในการจัดการขยะในชุมชน เนื่องจากอำเภอหัวหินมีแหล่งท่องเที่ยวทำให้มีขยะจำนวนมาก จึงเกิดธนาคารขยะรีไซเคิลขึ้น และกลายเป็นศูนย์เรียนรู้มากว่า 7 ปีแล้ว
แล้วก็หลังจากที่ในคนในชุมชนมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการบริหารการคัดแยกขยะเราก็เปลี่ยนมาเป็นศูนย์เรียนรู้การจัดการขยะชุมชน บ้านหนองเหียงก็คือ เราเดินคนเดียวอ่ะเราเดินได้ไกลชุมชนเราชุมชนเดียวทำได้ไหมทำได้แต่ว่าอย่าลืมว่าชุมชนเรามันเป็นชุมชนทางผ่านเพราะฉะนั้นชุมชนใกล้เคียงเรา เครือข่ายของเราจะต้องมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการหรือบริบทการคัดแยกขยะหรือวัสดุต่างๆเนี่ยถ้าเรามีทางออกมีทางไปให้กับเขาหนึ่งขยะเราไม่สามารถทำให้มันหมดไปได้แต่ว่าเราสามารถลดมันได้แล้วก็สร้างให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดก่อนที่เราจะทิ้งไปเพราะนั้น
ที่นี่สร้างความตระหนักในการทิ้งขยะด้วยหลักคิดก่อนใช้แยกก่อนทิ้ง เพื่อให้ขยะน้อยลง และนำขยะแปลงเป็นเงินทำให้ชาวบ้านมีรายได้ ครัวเรือนเฉลี่ย 100-500 บาทต่อเดือน
แยกค่ะแยกเหมือนกันถ้าเป็นถุงแกงเราก็เอามาล้างแล้วเราก็มาผึ่งตาก ค่ะ
เรียกว่ามีประโยชน์มาก
ใช่ค่ะมีประโยชน์ค่ะซึ่งถ้าเราทำแบบนั้นได้มันก็ลด ขยะในชุมชนในที่ต่างๆคือลดได้เยอะ ค่ะลดได้เยอะ แถมมีรายได้ จากที่เราเนี่ยเก็บพวกวัสดุพวกของเนี่ยจริงๆแล้วเขาไม่ได้เรียกขยะเขาเรียกสินค้าเพราะว่าเรานำไปขายได้มันเป็นสินค้าค่ะ
เรื่องใหม่กรมของกรมเองก็เพิ่งจะให้เราให้โจทย์เรามาเมื่อ
ในอดีตชาวบ้านหนองเหียงทุกครัวเรือน จะมีถังขยะทุกบ้านกว่า 1,000 ใบ
วัน เดือนเมษาที่เราจะอบสนับสนุนเรา
แต่ปัจจุบันเหลือถังขยะเพียง 54 ใบ
เป็นงบเขาเรียกของการจัดการขยะนี่แหละ
โดยจะแบ่งถังขยะออกเป็น 4 จุด นอกจากนี้ขยะอันตรายบางส่วนยังถูกคัดแยกไปยังอบต.หินเหล็กไฟ เพื่อรวบรวมนำไปกำจัดอย่างถูกวิธี
รับรวบรวมขยะที่เป็นขยะเชื้อเพลิงค่ะที่เรียกว่า RDF ที่สามารถนำไปใช้เป็นเชื้อเพลิงแทนถ่านหินได้ ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นวัสดุใด ๆ ก็ได้ที่สามารถฉีกขาดได้ แล้วก็เผาไฟได้ ยกเว้นขยะเป็นพิษกับติดเชื้อนะคะ แล้วก็เป็นพวกโลหะเนี่ยไม่ได้ แล้วก็จะรวบรวมแล้วก็ส่งไปเป็นเชื้อเพลิงที่บริษัท N15 ที่จังหวัดชลบุรีค่ะ
หลังจากที่บ้านหนองเหียงมีการบริหารจัดการขยะทำให้ปริมาณขยะของชุมชนลดลงจากขยะวันละ 5 ตัน เหลือเพียงขยะ 2 ตันต่อวัน ซึ่งในอนาคตชาวบ้านเตรียมต่อยอดนำขยะแต่ละประเภทมาเพิ่มมูลค่า เพื่อให้ชาวบ้านมีรายได้เพิ่มขึ้น สันสนีพลอยวิไลไทย PBS รายงาน